ใจแข็ง หอบลูกชายทั้งสองย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ชีวิตจริง หมิว ลลิตา สวนทางในบทละคร ในอดีตเคยหักอกพระเอกคาสโนวา หลายคนอาจเพิ่งทราบว่านักแสดงมากฝีมืออย่าง หมิว ลลิตา ปัญโญภาส เปิดร้านกาแฟอยู่ที่อำเภอชะอำ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเบเกอรี่ทุกชนิดอร่อยมาก ซึ่งตอนนี้เปิดบริการแบบให้นั่งทานที่ร้านได้แล้ว หลังจากเปิดให้บริการแบบสั่งกลับมาในช่วงนี้ ความโดดเด่นของที่ร้านกาแฟแห่งนี้ก็คงจะเป็นขนมทุกชนิดที่อบสดใหม่ทุกวัน เรียกได้ว่าแค่เห็นหน้าตาขนมแต่ละชิ้นแล้วอดใจไม่ไหว ซึ่งนอกจากคุณหมิวจะดูแลความเรียบร้อยของร้านแล้ว ก็ยังมีลูกชายอย่างน้องอีตัน ลูกชายคนเล็กไปเป็นบาริสต้าทำกาแฟให้กับลูกค้าอีกด้วย ประวัติแท้จริงเกิดที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกคนที่ 4 ของนายเหลื่อมและนางละเอียดปัญโญภาส จบชั้นมัธยมจากโรงเรียนนเรศวรวิทยาลัย แล้วเข้าทำงานที่องค์การรสพ.จากนั้นเข้าประกวดนางงามได้รับตำแหน่งนางงามรสพ.และนางงามฮอนด้าประจำปีพุทธศักราช 2509 และเข้าประกวดนางสาวไทย โดยใช้ชื่อในการประกวดว่า ปัสนียาปัญโญภาส แต่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เริ่มการแสดงเรื่องแรกในภาพยนตร์ละครเร่ของอัศวินภาพยนตร์ เมื่อพุทธศักราช 2512 หม่อมปิมบุญนาค เป็นผู้ฝึกการแสดง ในปีพุทธศักราช 2512 ตามด้วยบทนักแสดงสมทบจากเรื่องโทน จากการกำกับของเปียกโปสเตอร์ ในปีพุทธศักราช 2513 สมรสกับโกวิทโชติรส ข้าราชการกรมศุลกากร เมื่อพุทธศักราช 2513 มีลูกสาวคนเดียวคือลลิตาปัญโญภาส อีตันศักดิเดช ลูกชายคนที่สองของหมิว ลลิตา มีความน่าหวานเหมือนคุณแม่ จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลชนานันท์ และจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี โดยเขามีผลงานทางด้านถ่ายแบบและโฆษณามาบ้าง ตลอดจนถึงยังเคยฝากผลงานทางด้านวงการบันเทิงมาแล้วจากการเป็นแขกรับเชิญ ในละครวีรกรรมทำเพื่อเธอในวัย 3 ขวบมาแล้วด้วย โดยในช่วงที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยม เขาก็เรียกว่ามีทั้งงานเดินแบบและถ่ายแบบกับใหญ่อมาตย์ช่างภาพอันดับต้นของเมืองไทยมาแล้วด้วยนะ โดยในล่าสุดนั้น น้องอีตันก็ใช้เวลาว่างในการเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ในการช่วยงานแม่หมิว ลลิตาในการรับบทเป็นบาริสต้าในร้านเบกกิ้งเพเก่าของแม่หมิวนั่นเอง